สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำดอกกุหลาบจากลวดกำมะหยี่นะคะ โดย ลวดกำมะหยี่ของเราจะใช้อยู่สองสีหลักๆนะคะ เป็นสีแดงกับสีเขียวนะคะ สีแดงเราก็จะเอามาทำเป็นกลีบดอกค่ะ นี่ค่ะตอนนี้เรากำลังทำเป็นกลีบดอกนะ ก็กะขนาดความยาวเอานะคะ กาวที่เราใช้นะคะจะเป็นปืนกาวค่ะ เราจะนำลวดมาเป็นก้านนะคะ แล้วก็ติดกลีบดอกไปทีละกลีบค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลีบดอก ของเราค่อนข้างหนาค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ทำด้วย ก็เลยทุลักทุเลนิดนึง แล้วก็ติดไปเรื่อยๆนะคะ จนครบเจ็ดกลีบนะคะทั้งหมด เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าเราทำไปแล้วมันต้องออกมาสวยค่ะ แล้วก็จงทำต่อไปค่ะ แล้วก็ติดให้ครบทั้งเจ็ดกลีบเลยนะคะ พอเราได้กลีบดอกแล้วนะคะ ประกอบเป็นดอกแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำเป็นฐานดอกนะคะ โดยใช้ลวดสีเขียวทำเป็นเส้นเล็กๆค่ะ ต่อไปก็จะทำเป็นใบนะคะ ทำเหมือนกันแต่ว่าทบไปทบมาให้ใบมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนิดนึง ต่อไปก็จะ นำมาประกอบค่ะ ต่อไปแล้วก็ใช้เทปพันก้านนะคะ เขาเรียกว่าอะไร นำมาพันรอบๆลวดของเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ดอกกุหลาบทำเองจากฝีมือของเราเลยนะคะ อันนี้ขอข้ามขั้นตอนการห่อไปนิดนึง เพราะว่าค่อนข้างทุลักทุเลค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกุหลาบของเราทุกคนลองไปทำตามกันดูนะ